ทุกคนจะไม่เคยเห็นหนูร้องเพลงในไลฟ์เลย เพราะว่าไม่มั่นใจ skill การร้องเพลงของหนูแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินตอนที่แบบมันมีแบบสอบร้องเพลงในรุ่น 4 รุ่น 4 มี 11 คน ตอนนั้นมีคนป่วยแล้วหนึ่ง แล้วก็มีอีกคนก็คือไม่บอกว่าใครเหมือนกัน แล้วหนูคือคนที่ได้อันดับที่ 9
Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดเอาได้ไหมให้รู้สักที
ภูมิใจในการร้องเพลงของตัวเองได้เลยนะ โอ้พอพี่มาเข้าประเด็นนี้ก็คือแบบยังไงดี อ๋อ คือตอนแรกอะเรื่องมันแบบเริ่มมาจาก คือเรื่องอะมันเริ่มมาจากอย่างนี้เลยทุกคนแบบคือตอนแรกแบบพี่เชอร์ก็ถามว่าเอ้ยวันนี้ว่างไหมแบบเออไป SCA ได้ไหมหนูก็ว่าเออว่างค่ะ แล้วมันก็เป็นวันเดียวกับที่จรีถามมาว่าเออแบบพี่แอลแบบเออว่างไหมแบบพี่นายแบบชวนไปขึ้น Romance นี่บอกเอ้ยพี่นายชวนผิดคนหรือเปล่า <laughs> เพราะหนูไม่ใช่สาย vocal เลย ทุกคนแบบไม่ใช่แบบ คือถ้าแบบให้ไปร้องเพลงออกไลฟ์หนูก็ไม่ร้อง ทุกคนจะไม่เคยเห็นหนูร้องเพลงในไลฟ์เลย เพราะว่าอะไรคือหนูไม่มั่นใจเลย ไม่มั่นใจใน skill แบบร้องเพลงหนูก็เลยแบบเออแบบคิดในใจว่าแบบเขาแบบเออเขาชวนผิดคนเปล่า <laughs> เพราะว่าแบบ skill หนูค่อนไม่ก็ยังไม่รู้เลยนะทุกคนแบบแต่ว่าแบบหนูก็แบบไม่มั่นใจเรื่องแบบการร้องเพลง ก็เลยแบบถ้าสมมติว่ามีคือเคยคือตั้งแต่แบบเห็น Romance ครั้งแรกอะคือตอนที่แบบเขาให้แบบสมัยแบบหนูยังแบบแบบเบาอยู่ใช่ไหมแบบที่เขาให้แบบฝึก Romance เพื่อแบบไปขึ้น theater อะก็คือแบบหนูแบบคิดในใจเลยนะว่าแบบเออแบบไม่กล้าขึ้นเป็นเพลงที่แบบไม่กล้าขึ้นแต่ว่าอยากขึ้นมากเพราะว่าแบบตอนที่เขาแบบเหมือนส่งแบบคลิปซ้อมเต้นให้ดูอะแล้วมันก็จะแบบแล้วหนูก็เข้าไปดูคลิปที่แบบต้องแบบแกะท่าเต้นตาม ก็ไม่ได้แกะท่าเต้นตามแต่ว่าดูท่าเต้นอะไรเงี้ยก็แบบเข้าไปดูปุ๊บไอโอ้โห แล้วก็แบบตะโกนออกมาในใจแบบเฮ้ย นี่มันแบบคือคลิปนั้นเป็นคลิปของคุณชิมาซากิฮารุกะ ซึ่งเขาคือใคร ถ้าสมมติว่าพี่สาคือคามิโอชิหนูใน HKT หนูขอตั้งกฎว่าคามิโอชิสำหรับหนูนะมีได้วงละคนก็คือ ถ้าสมมติว่าพี่สาคือคามิโอชิของหนูใน HKT มิรุกี้คือคามิโอชิของหนูในนัมบะชิมาซากิฮารุกะพารุรุอะพี่พารุรุก็คือคามิโอชิของหนูใน AKB เหมือนกัน ก็เลยแบบเห็นแล้วก็แบบโอ้อยากขึ้นมากเลย พอๆกับฮาร์ดกระต่อไวรัสเลยแบบคืออยากขึ้นแต่ตอนนี้หนูยังเต้นไม่ได้ <laughs> ฮาร์ดกระต่อไวรัส คือแบบเพราะว่าหนูเคยไปดู Heart กระตอไวรัสของพี่สาพารุแล้วก็ใครคนนะคะ มีคนใช่ นั่นแหละแล้วก็แบบโอ้ยชอบมากนั่นแหละทุกคนมันก็เลยแบบเอ้ยคือแบบมันก็เป็น stage ที่แบบใฝ่ฝันแต่ว่าแบบถ้าถามว่าแบบ ตอนนั้นกล้าขึ้นไหมก็ไม่กล้าเลยเพราะว่า skill การร้องเพลงของหนูแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินอันนี้แบบมาแบบสารภาพบาปเลยนะไม่ได้สารภาพบาปมาแบบเล่าสู่กันฟังก็คือตอนที่แบบมันมีแบบวัด skill ร้องเพลงใช่ไหมแบบสอบร้องเพลงในรุ่น4รุ่น4มี11คน หนู อะตอนนั้นมีคนป่วยแล้วหนึ่งไม่บอกว่าใครก็คือคนนั้นก็คือแบบเจ็บคอแล้วก็แบบไม่มีเสียงก็เลยไม่ได้สอบแล้วก็มีคนก็คือไม่บอกว่าใครเหมือนกันแล้วหนูคือคนที่รุ่น4มี11คนหนูได้อันดับที่9ก็คือป่วยไปหนึ่ง <laughs> หนูก็แบบเพราะว่าตอนเข้ามา skill การร้องเพลงของหนูแบบแย่มากก็เลยแบบคิดว่าถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับร้องเพลงก็กลัวการร้องเพลงเป็นอะไรที่กลัวที่หนูกลัวที่สุดแหละใช่ก็แบบไม่กล้าเพราะว่าอย่างนี้อ่ะคือถ้าย้อนกลับไปเมื่อ1 ปีที่แล้วก็คือแบบหนูเป็นคนที่แบบแยกพอเพียงไม่ออกด้วยซ้ำแล้วแบบพอแบบพี่นายแบบ เหมือนแบบได้มอบโอกาสชิ้นใหญ่ให้หนูหนูก็เลยคิดว่าแบบแบบอยากจะแบบเหมือนอยากจะแบบข้ามแบบจุดที่เรากลัวคือมันเรียกว่าอะไรอะคือแบบเราแบบอยากจะแบบรู้สึกว่าแบบไม่อยากจะแบบหนีต่อไปแล้วอะไรอย่างงี้แบบคือเพราะว่าเป็นเพลงที่อยากขึ้นมากก็แบบอยากขึ้นมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบคือสิ่งที่หนูคิดในตอนนั้นก็คือแบบแบบคือแบบมีแค่แบบต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้เท่านั้นใช่แบบอยากทำให้ได้มากกว่าจะแบบไม่อยากขึ้นอะไรอย่างงี้ก็เลยช่วงที่แบบซ้อมก็คือแบบหนูนั่งฟังเพลงบันทึกรักทั้งวันเลยแต่ว่าแบบอย่างเดียวหนูเป็นคนร้องเพลงไม่เก่งก็คือแบบก็นั่งฟังแบบนั่งฟังคนอื่นร้องคือปกติใช่ไหมหนูก็จะเป็นคนที่แบบฟังแล้วก็ร้องตามไปด้วยแต่ว่าอันเนี้ยคือหนูแบบมาแบบฝึกจริงจังมากอย่างเช่นแบบแบบตอนที่จะแบบร้องเพลงนี้ใช่ไหมก็แบบคือหนูอะจะฟังแล้วพยายามแบบไม่ร้องตามเอา <laughs> งงไปหมดเพราะว่าจะฟังว่าเขาแบบร้องคีย์ไหนประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบร้องยังไงให้ง่ายขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ก็เลยแบบคือนั่งฟังทั้งวันถ้าปาไม่อยู่ก็คือน่าจะบอกว่า จะฟังอะไรขนาดนั้นใช่หนูแบบนั่งฟังแล้วก็แบบแบบร้องตามแล้วก็แบบเอาไปแบบคือเหมือนมันจะมีแบบรอบ run through ใช่ไหมหนูก็เลยแบบส่งคลิปแล้วก็แบบไปให้แบบพวก main vocal แบบเอมี่เจลลี่อะไรเงี้ยดูว่าแบบแบบมีอะไรที่แบบเราต้องแก้ไหมแบบพี่ต้องแก้ไหมเพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบ แบบคือที่จริงแบบตั้งแต่แบบได้ รู้ว่าจะแบบได้ขึ้นก็คือเป็นแบบเป็นสัปดาห์ที่หนูแบบกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะว่าแบบเครียดมากเพราะว่าอย่างที่แบบหนูบอกก็คือแบบหนูไม่มั่นใจใน skill ร้องเพลงเลยคือแบบหนูก็อาจจะแบบไม่ได้เก่งเท่าคนอื่นแต่ว่าแบบหนูรู้สึกว่าแบบหนูอยากทำให้ได้เพราะว่าแบบโอกาสมันอยู่ตรงหน้าทั้งทีก็เลยแบบอยากทำให้ได้ใช่แล้วก็อะไรคือแบบรู้สึกว่าอยากข้ามแบบในข้ามแบบจุดที่เราแบบกลัวแบบรู้สึกว่าแบบมันฝังใจเพราะว่าหนูคือตอนเด็กๆหนูเป็นคนชอบร้องเพลงมากใช่ไหมแบบร้องไปเรื่อยอะคือแบบแต่ก่อนก็คือร้องแบบไม่กังวลอะไรเลยแต่ว่าแบบพอมีคนบอกว่ามันเพี้ยนเรื่อยๆแล้วหนูก็เลยแบบกลัวการร้องเพลงมากแบบคือตอนเซ็นสัญญากับ BNK ก็เลยคิดแบบยังคิดอยู่นะว่าแบบจะเซ็นดีไหมเพราะว่าตัวเองร้องเพลงเพี้ยนมากจริงคือแบบร้องเพลงเพี้ยนแบบไม่กล้าเซ็นด้วยซ้ำว่าแบบเซ็นดีไหมคือแบบกลัวแบบเข้ามาแล้วจะแบบทำไม่ได้อะไรเงี้ยคือแต่แบบ หนูก็แบบพอรู้ใช่ไหมว่าแบบคือเขาก็บอกแหละว่าแบบแบบไม่ต้องการแบบคือเขาก็ไม่ได้บอกแต่ว่าหนูตีความว่าหนูแบบตีความว่าแบบ เขา feel แบบเขาก็เอาเด็กมาพัฒนาใช่ไหมก็เลยแบบเซ็นสัญญา ใช่นั่นแหละอ๋อใช่แบบอยากแบบก้าวข้ามความกลัวหรือว่าแบบก้าวข้ามแบบเรื่องที่มันฝังใจไหนลองร้องให้ฟังทั้งท่อนนี้ไม่เอาพี่ตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่ตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่ใช่ก็เลยแบบ นั่นแหละเอมี่ชีบอกว่าแบบ joy ๆแล้วมันจะออกมาดีจะรีด้วยนั่นแหละก็คือแบบเอาจนแบบวินาทีสุดท้ายจริงๆอะทุกคนแบบรู้สึกว่าแบบเหมือนเราก็แบบแบบง่ายดีอะหนูก็ยังแบบไม่ได้แบบหมายความว่าหนูแบบเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยอะไรอย่างงี้ถ้าเป็นแต่ก่อนก็ คือหนูอะไปดูคลิปที่แบบเคยถ่ายไว้สมัยแบบซ้อมแบบโรแมนซ์คาคุเรนโบครั้งแรกก็คือแบบฮะ <laughs> คือตัวเองร้องผิดคีย์ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยก็คืออยากเอามาให้ทุกคนดูนะแต่ว่ามันเขินเกินแบบไม่อยากให้ตัวเองแบบมี mindset ว่าแบบ ตัวเองอะทำเรื่องนี้ไม่ได้แล้วก็เลยแบบไม่ทำอะไรเงี้ยสมมติแบบมีใครแบบมอบหมายงานมาให้ใช่ไหมแบบมันเป็นเพลงที่แบบหนูแบบเต้นไม่ได้หรือว่าเต้นยากหนูก็จะคิดว่าแบบเราจะต้องแบบบริหารเวลายังไงให้เราทำไม่ได้คือหนูจะแบบพยายามไม่ให้มีคำว่าแบบไม่ได้ในหัวต้องแบบได้เท่านั้นแต่ว่าเราจะทำให้ได้ยังไงแต่ว่าตอนขึ้น stage คือหนูแบบยังไงดีอะคือแบบตอนแรกนึกว่าจะขึ้นไปแล้วก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่หรอกเพราะว่าแบบรู้สึกว่าช่วงเนี้ยหนูก็เต้นไปด้วยความที่แบบคือไม่ได้สั่นแบบตอนแบบเดบิวต์แล้วเพราะว่าตอนเดบิวต์คือหนูแบบกล้าๆกลัวๆแต่ว่าแบบพอขึ้นมาเหยียบ theater ครั้งแรกก็คือแบบ รู้สึกว่าเดจาวูก็คือมันแบบตื่นเต้นมากตื่นเต้นเหมือนวันแรกที่แบบเดบิวต์รุ่น 4อะคือหนูก้าวขาไปออกด้วยซ้ำถ้าพี่ไปดู theater พี่จะเห็นว่าหนูกระพริบตาถี่มากเพราะว่าหนูตื่นเต้นมาก คือหนูไปดูตัวเองแล้วตลกมากแบบกระพริบตาถี่เกิน กระพริบตาถี่มากแบบรู้เลยว่าตื่นเต้นนะฮะแล้วก็แบบตาก็จะนิ่งหน่อยเพราะว่าตื่นเต้นมากแต่ว่าพยายามเก็บอาการ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย iAM48 Application.